กินอยากกิน
เออ
เสด็จพี่เพคะถึงที่ประทับแล้ว นั่งก่อนเพคะ
โอ้โอ้
เสด็จพี่
เออ
เสละ เสด็จพี่เป็นจังใด อาการแบบนี้มันเกิดมันเกิดขึ้นได้จังใดเพคะ
เออ
เสด็จพี่
ปวดหัว
ปวดหัว แบบไหนนี่
เจ้า เจ้าเป็นนางยักษ์
จับเมียได้ปะ ฮะ
เจ้ามันนางยักษ์
นั่งยัก
เจ้าเฮ็ด เจ้าเฮ็ดให้ เจ้าเฮ็ดให้คอย ทีมรูปเมียสิบสองคน
ตายแล้ว แสดงว่า อาคมที่เฮาว่างไป มันต้องเสื่อมแท้แน่นอน
เออ
เสด็จพี่มองเห็นความ ความเป็นจริงแล้ว เสด็จพี่อันนี้อันนี้คือเมียของเสด็จพี่นะเพคะ
ใช่
อย่ามาใกล้ออกไป
ข้าเอง
เอียงนี่
ข้านี่แหละที่เป็นคนนำดวงตามาคืนให้แม่ของข้าได้สำเร็จ
ผู้ใด เดี๋ยว อ๋อ ปาติโท อันนี้เลยคือนางสิบสอง
ถูก
เจ้าขึ้นนับอดวงตาไว้ซุ้มนี่เหรอ ฮ่อ กล้าดีจังไหนมาเห็นแบบนี้ เรานะ บ่ยอมดอก เรานะ ก็คือ แม่แม่ของลูกทั้งสิบสองคน จะสิมาบอกนี่สิได้ยังไงมองเห็นบ่นี่ฮะ
แม่ ข้าขอโทษที่ข้าหนีมา ข้าแค่กลัวว่าแม่จะกินเรา
ฮะ
พยานมุเจ้า
ข้าแค่กลัว
ญาติกูกินมึงฉันบอก
แม่นแล้ว
ว้า
แม่จ้ะ
มึงก็ต้องญาติ ถ้ามือนี่กูสิว่าว่าคำขอโทษของสู กูบ่ขอโทษเด็ดขาด เฮ้อถ้าญาติกูกินแล้วก็มือนี่กูกินสวยวันนี้นะ
ว้าย
ฮะ มึงมาเดี๋ยวนี้กูจะกินให้มัน
ว้าย
ใส่
ว้าย
มึงนะ ใส่เด้อ
ว้าย
เฮ้ย ไอ้หางอ้วนๆเนี่ยมึงอยากกูกินคักเสฮะ ฮ่อ มึงรู้ป่าวว่า ความแค้นของกูที่ให้พวกมึงไป ทั้งความหักทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง มึงกล้าเห็นกูที่สิได้กูจะกินมึงให้มันเดี๋ยวนี้ฮะ
ว้าย
อย่า
ตายบ่
ตายแล้ว
ตายบ่บัน
ตายแล้ว มึงมีมนต์อีหยังเฮ็ดให้กูเป็นแท็กซี่
ต่อแล
อ้
ว่าแม่นเบาหวานมันขึ้นที่สู
ตายแล้ว อ้า ย มันก็เจ็บปวดจังสิ ตายแล้วเสด็จพี่เสด็จพี่ไหมคะ
น่า
เสด็จพี่ โอ้ย
ตายบ่
เสด็จพี่
เออเดี๋ยวมึงก็ได้กินเดี๋ยวมึงก็ได้กินโปรตีน
โอ้ย เสด็จพี่ ใส่เรือพี่เนี่ยแม่เมียกำลังสิตายเนี่ย
ไปตายเจ้าจงไปตาย
ไม่ตายนะ ตายแล้ว แล้วก็เป็นแบบนี้ โอ้ย ซอยเนี่ยซอยเนี่ยซอยเนี่ยเสด็จพี่ซอยซอยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซอยเนี่ย โอ้เจอตีนมา
มันตายแล้ว
ซอยเนี่ย
ท่านแม่ นางไปแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
นางไปแล้ว
ผมนำหนามัน
ตายบ่ ตายแล้วบ่
นางตายแล้ว
เมียทั้งสิบสองของข้า ข้าต้องขอโทษพวกเจ้า ทั้งสิบสองจริงๆ
ไม่เป็นไรหรอกพวกข้าเข้าใจท่าน
นี่ นี่ นี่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 ลูกข้าหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
นี่คือ ลูกลูกพ่อ
ใช่แล้ว ข้าคือรถเสน
มาให้พ่อกอดสักที
ไปกอดเอาลูกไปกอดเอาเออ
ข้าขอโทษพวกเจ้า ขอโทษจริงๆ
กอดข่อยน้ำเนี่ย ข่อยกับเมียเจ้าคือกันดี เจ้าสี่พี่บ้าสิบ่รับผิดชอบตี ข่อยกับเมียเจ้าเด้
คือ ข้า
ผู้ที่สิบสาม
ข้าไม่ได้พกยาแก้แพ้มาด้วย
เปลี่ยนคือวางสั้น
ข้ากลัวผื่นข้าขึ้น
โอ้ย ฉันมาแมนแมงบง
แม่
ทำไม
ไหนอีก
ทำไมเจ้าถึงทำกับข้าอย่างนี้
ท่านพ่อท่านแม่ พวกท่านหลบไปก่อน
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
เดี๋ยวข้าจัดการเอง
ดูแลตัวเองด้วยนะลูก
เมรี
เจ้ามาหลอกว่าเจ้ารักข้า แล้วเจ้าก็ทิ้งข้าไปแบบนี้เหรอ
เมรี ที่ข้าต้องทำแบบนี้ เพราะข้าทำเพื่อพ่อกับแม่ของข้า ข้าทำเพื่อครอบครัวของข้า
ทำไมเธอถึงมาหลอกลวงข้า ว่าเจ้ารักข้า
ข้ารักเจ้าจริงๆนะเมรี ความรักมันหลอกกันไม่ได้ แต่เจ้า มาทำร้ายครอบครัวของเราก่อน
เธอเจ้ากลับไปกับข้าได้ไหม เราไปครองรักกันนะ
ไม่ได้ เจ้าเป็นยักษ์ ส่วนข้าเป็นคน ยักษ์กับคนอยู่ร่วมกันไม่ได้